ครับ หลังจากที่ เราเก็บถ่าน ออกจากเตาที่เรียบร้อยแล้ว เตานี้คือเป็นเตาหลุมนะครับ ที่นี่ว่า เราเอาไม้ลงอีกรอบหนึ่ง ไม้ มันก็มี ไม้น้อยไม้ใหญ่ อยู่นี่ผมเอาลงตั้งแต่ สองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้วจนถึงประมาณแปดนิ้ว ครับ วิธีการเลี้ยงเลี้ยงแบบใด ผมก็จะเลี้ยงแบบว่าเอาไม้ น้อยขนาดสองนิ้วสามนิ้วลงไว้ข้างล่าง สามนิ้ว สี่นิ้วขึ้นมาลงไว้ข้างล่างเลี้ยงเลี้ยงกันไว้ ให้สูงประมาณจัก สามสิบสี่สิบเซนหลังจากนั้นก็ใส่ไม้ ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆไม้ใหญ่สุด ผมจะไว้ข้างบน ซึ่งหกนิ้วเจ็ดนิ้วแปดนิ้วผมจะไว้ข้างบน แต่ว่าผมจะตัดให้สั้นให้เหลืออยู่ประมาณ เป็นท่อนอยู่ประมาณห้าสิบเซนต่อท่อนแล้วก็มาเรียงกัน แล้วก็ปกคลุมด้วย ไม้ขนาดเล็กขนาดนี้ ไม้บางๆครับ เพราะไม้ซุ้มนี้นี่เอาไว้ข้างบนนี่ ไฟสิบ่ไหม้นะครับ มันสิเวลาเราเอาถ่านขึ้นมามันจะเป็นท่อนจังซี่เลย มันจะเป็นท่อนแบบนี้เลยครับ แต่บ่ได้ใส่หลายใส่พอประมาณ เพราะมันเป็น ให้มันดูสวยงามแน่นิดนึงล่ะ <coughs> ขนาดนี้ อันนี้ประมาณนิ้วครึ่ง อันนี้ก็ที่สองนิ้วครับประมาณสองนิ้ว ใส่ปะปนกันไปครับ ส่วนหน้าเตาก็คือกันผมก็ไม้ น้อยลงข้างล่างแล้วก็ทับด้วยไม้ใหญ่อันนี้ที่เฮ็ดให้หน้า หน้าเตาเฮา ไฟบ่กินหลายมันก็กินไม้น้อยไปมันก็เหลือไม้ใหญ่ไม้น้อยหน้าเตายังบ่ยังก็กินอยู่แล้ว <coughs> คำว่าบ่กินบ่มีนะครับคือกินอยู่แล้วมันเป็นเชื้อเพลิงสำหรับการเผาไหม้ ทีนี้เท่ากับเหลือไว้เพื่อว่าเอาไม้ใหญ่ที่เฮาลงไปนี่อยู่ข้างบนนี่มันจะทรุดตัวลงไป ทรุดตัวลงไปแล้วก็เป็นถ่าน ถ่านดีพร้อมนะครับ มามาเบิ่งวิธีการเลี้ยงไม้เลี้ยงไม้อีก นิดนึงนะครับ <coughs> นี่ครับคือการเลี้ยงไม้ นี่ด้านนี้เป็นนาเตาครับนาเตาผมก็จะใส่ไม้ใหญ่แน่ทั้งใต้นี่ไม้ใหญ่ด้วยครับอันนี้ผมเอาไม้น้อย ประมาณ สามสี่ นิ้วนี่ไว้ข้างบนนี่ซื่อ แล้วนี่ ตัวอย่าง ท่อนเนี่ยประมาณแปดนิ้วครับ เลี้ยงอยู่นี่ ไม้หนาใหญ่แปดนิ้วถึง แปดนิ้วโดยประมาณครับเนี่ย เลี้ยงกันไว้เนี่ยเนี่ย เลี้ยงกันไว้แล้วก็จังค่อยเอาไม้น้อยนี่ใส่ไว้ค่อยมันดูมันสวยงามซื่อนี่แหละ แล้วก็ ไฟไฟบ่กินนี่ครับเนี่ยไม้ซุ่มเนี่ยไฟบ่กิน มันจะเป็นท่อนขึ้นมาคือเก่าเนี่ยเวลาเขาเก็บ เขาก็เลี้ยงลงไป แค่นี้เองครับ หลังจากนี้เขาก็ที่เข้าสู่วิธีการการ เผาครับปิดฝา นี่คือฝา ผมใส่ถังสองร้อยลิตรสองฝา มาเชื่อมต่อกัน แล้วเหล็กนี่ก็นิ้วหนึง ยึดข้างบนไว้ เอาไว้ข้างล่างบ่ได้ไว้ข้างล่างนี่มันโดนไฟแล้วมันมันงอครับ ต้องไว้ข้างบน น้อยก็บ่เป็นหยัง แต่ไว้ข้างล่างนี่ผมเคยไว้แล้วขนาด นิ้วเครื่องเนี่ย มันยังหักเลยครับมันโดนไฟบ่ได้นี่ครับ ให้มันโดนแต่ฝาถังตัวนี้ยึดไว้ซื่อ บ่อหลุมนี่ผมผม ผมเฮ็ด ที่ความยาวเมตรหกสิบ กว้างเมตรสี่สิบนะครับ เตานี่จะได้ถ่านประมาณสิบห้าถุง สิบห้าถุง เบิดไม้เป็นตันคือกันล่ะ ส่วนไม้ก็จังเห็นนะครับไม้ทั้งนั้นไม้หนานั่นแหละครับ แปดนิ้วถึงสิบนิ้วครับ ไม้ ซื้อเพิ่นมาครับ เจ้าของบ่มีดอกไม้ครับ เอาพี่น้องลองติดตามเบิ่งนะ ว่า คลิปต่อไปเนี่ย การจุดไฟจุดแบบใด มันจะมีสองวิธีบางคนจุดข้างบน บางคนจุดข้างล่างครับผมจะเลือกอยู่วิธีหนึ่งสองอย่างนี้ อันนี้เป็นไม้ใหญ่ อันนี้เป็นไม้ใหญ่ ครับไม้ใหญ่แต่มาจุดข้างบนมันก็ที่ บ่ดีปานใดนะครับ ถ้าไม้น้อยบ่เป็นหยัง ไม้น้อยๆจุดข้างบนมันก็ก็ดีอยู่ผมก็เคยจุดอยู่ นี่ผมจะเลือกวิธีจุดข้างล่าง จุดแบบใดนั่น ติดตามเบิ่งนะครับเด้อ ว่า ผลออกมาที่เป็นแบบใดจุดแบบใดจึงค่อยว่าจุดข้างล่างครับ คลิปนี้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ